แล้วผมก็ สวัสดีกันทุกท่านเลยนะครับผมสมาชิก ทางช่องคัดสูตรหวยเด็ดนะครับ คลิปนี้นะครับผมแอดก็จะพามาดู หลักสิบล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างจับคู่นะครับ ดูซิว่าจะได้หลักสิบล่างที่ตัวไหนนะครับผม งวดที่แล้วนะครับหลักสิบล่าง ที่ได้ทำนะครับก็เป็นหลักสิบล่าง ชน8สูตรนะครับผม ก็8สูตรที่ทำไว้นั้นก็เข้าทั้งหมดเลยนะครับเข้าทั้ง8สูตรเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม ก็ นี่นะครับ5ตัวนี้นะครับชนที่8สูตรก็ให้เป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็7กับ8นะครับก็ให้เป็นตัวรองมาฝั่งนี้นะครับแต่รองจริงๆนั้นก็คือ6นะครับ6ชนที่6สูตรนะครับผม สรุปแล้วก็เลยให้ เด่นหลักสิบล่างนะครับในงวดที่แล้วนะครับ5 7 8รอง6นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะไปดู หลักสิบล่างในงวดที่จะถึงนี้นะครับผม ดูซิว่าเขาจะได้ที่ตัวไหนนะครับ ได้ทำไว้ สักพักแล้วนะครับก็มาตรวจดู จากสูตรที่ 1ที่มีจุดสีแดงนี้นะครับก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 8สูตรนี้ก็คือ สูตรที่เข้ามาในงวดที่แล้วนะครับ ก็เลย มาร์กด้วยปากกาสีแดงไว้นะครับ แล้วทีนี้แอดก็ลองเอามาชนกันแล้วนะครับจาก8สูตรนะครับ ก็เลยเห็นว่า ตัวเลขมันไม่หนีกันไกลนะครับมันไม่หนีกันไปไหนไกลก็เลย เนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดว่า เอา8สูตรนี้ชนกันนะครับ ก็จะมี2นะครับ2ที่ชน7สูตรนะครับจาก8สูตร ชน7สูตร นอกนั้นก็จะ ชนที่4สูตรนี้มีแค่2ตัวนะครับก็คือ4ชน4สูตรแล้วก็9ชนที่4สูตร นอกนั้นนะครับ7 8 3 1ชนที่6สูตร5สูตรบ้างนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า จาก8สูตรนี้เป็น5 6 7 8นี้เลขมันแบบใกล้เคียงกันนะครับก็เลยตัดสินใจยากหน่อย จะให้เป็นตัวรองมันก็จะรองเยอะไปนะครับแอดก็เลยหาสูตร มาเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเด่นตัวเดียวเลยชนที่7สูตรเนี่ยคือ2ตัวเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะ อาจจะพลาดไปได้นะครับบางครั้งบางที ตัวที่เด่นมันก็อาจจะไม่มาก็ได้นะครับเราก็ต้องมีตัวรองแต่ที่ทำไว้นี่ตัวรองมันเยอะนะครับ ก็เลยหาหลัก10มาเพิ่มอีก3สูตรนะครับเผื่อจะได้ตัดให้เหลือน้อยตัวลงนะครับผม ก็เลยเอา เพิ่มที่3สูตรนะครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณก็ได้อยู่ที่6ตัวบ้าง นะครับ6ตัว ทั้ง3สูตรนี้ แอดก็เลยเอาให้เป็น ชนที่11สูตรเลยนะครับ ชนที่11สูตร ก็อธิบายให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่า อาจจะเห็นตัวเลขเยอะๆนะครับก็อาจจะตาลายนะครับ ทีนี้พอชนกันแล้วเนี่ยครับจาก11สูตร มันก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยตัวลง ก็คือ0นะครับ ชนที่8สูตร1ชน7สูตร2ชน10สูตรเนี่ย3ชน8สูตร4ชน5สูตร5ชน8สูตร6ชน9สูตร7ชน5สูตร8ชน7สูตร9ชนที่4สูตรนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะ เป็นเอกฉันท์ออกมานะครับว่า2นะครับ ชนที่10สูตรนะครับจาก11สูตร ไม่ชนไม่หมดถึง11สูตรชนที่10สูตร และรองลงมาก็คือ6นะครับ6ชนที่9สูตรนะครับ ก็จะให้2และก็6เป็นตัวเด่นไปในหลัก10ล่างนะครับ ส่วน0นี้ชน8สูตร3ก็8สูตร5ก็8สูตรก็ให้เป็นตัวรองนะครับ ก็จะ ได้ดังนี้นะครับเด่น10ล่างนะครับงวดประจำวันที่16นะครับเดือน10 65นะครับ ก็จะได้เด่นหลัก10ล่างอยู่ที่2และก็6นะครับรองที่0 3 5นะครับ แล้วแอร์ก็เลยลองทำไว้ดูในส่วนของเลขดับนะครับส่วนรู้สึกว่า3มันจะติดเลขดับนะครับแต่งวดนี้แอดจะไม่ตัดออกนะ ก็จะ จับคู่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ กันพลาดนะครับผม ส่วนถ้าใครว่า มันอาจจะไม่มาหรือว่าไม่ชอบเลข3ที่เป็นหลัก10ก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัดตามสูตรก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยก็ งวดที่แล้วเข้าที่4สูตรนะครับก็คือที่มาร์คสีแดงๆไว้นี้นะครับ1 2 3 4แล้วแอดก็เอามาเพิ่มอีก2สูตรก็ให้เป็น6สูตรนะครับเอามาชนที่6สูตร ก็จะได้ดังนี้นะครับ0นะครับจาก6สูตรนี้นะครับ0ชนที่4สูตร1ชนที่5สูตร2ชน4สูตร3ชน6สูตร4ชน3สูตร5ชน3สูตร6ชน4สูตร7ชน3สูตร8ชน4สูตร9ชนที่4สูตรนะครับ แล้วก็จะเห็นรอยที่ ตัดออกไปนี้นะครับแอด ตัด6ออกไป ในหลักหน่วยนะครับว่ามันอันนี้คือ ดับชุดนี้ค่อนข้างจะเดินดีนะครับก็เลยตัด6ออกไป ส่วนสมาชิกชอบ6เป็นหลักหน่วยก็สามารถจับเล่นได้นะครับอันนี้แอด ตัด ในสูตรแค่นั้นเองนะครับก็จะให้เด่นนะครับหลักหน่วยล่าง อยู่ที่3และก็1นะครับ3ชน6สูตรนะครับ1ชน5สูตรนะครับจาก6สูตรนะ ก็จะเป็น3กับ1เป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวรองก็จะให้เป็นที่2และก็9นะครับ ก็คือ2และก็9นี้นะครับเพราะว่าชนที่4สูตรนะครับส่วน0นี้ก็ ดับนะครับติดดับก็เลยไม่เอาไปนะครับ ถ้าสมาชิกชอบก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่นะครับหลัก10ล่าง26035นะครับ26035หลักหน่วยล่าง3 1 2 9นะครับ จับคู่กันนะครับก็จะได้ ดังนี้นะครับได้จับคู่มาให้แล้วนะครับผม จับคู่มาให้ดูแล้วนะครับก็คือ2ตัวล่างตรงนะครับอันนี้จะเป็นชุดตรงนะครับ2ตัวล่างตรงงวดประจำวันที่16เดือน10 65นะครับ หลัก10ได้อยู่ที่2 6รองที่0 3 5แอดไม่ได้เขียนรองนะครับแต่ก็จับให้หมดเลย2 6 0 3 5หน่วยล่าง3 1นะครับเด่นแล้วก็รองที่2 9ก็เหมือนกันนะครับก็จับให้เป็น เขียนไว้ให้เหมือนกันหมดเลยไม่ได้มีเด่นมีรองก็คือจับคู่ให้หมดนะครับ จับคู่กันนะครับก็จะได้ดังนี้นะครับ2 3 2 1 2 2 2 9นะครับนี่ฮะ2 3 2 1 2 2 2 9 6 3 6 1 6 2 6 9 0 3 0 1 0 2 0 9 3 3 3 1 3 2 3 9 5 3 5 1 5 2และ59นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้4 5 20ชุดตรงนะครับ20คู่ชุดตรงนะครับ ก็ ฝากไว้พิจารณาก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ เราค่อย เอาชุดนี้นะครับไปตัดกันนะครับกับ เด่นล่างชนแต้มรวมนะครับผมดูซิว่าเขาจะได้ที่ ตัวไหนนะครับ ว่าจะได้ที่ตัวไหนเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อยดู อีกกันอีกทีหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณครับ